นี้อีเวนต์แรกเลยไหมคะหลังจากโควิด
ใช่ค่ะ เลยแบบรู้สึกแปลกๆ <laughs> หมายถึงรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ในความแบบเนี่ย new normal แบบนี้มันก็ไม่คุ้นชินนะคะ ปกติเราจะอยู่กันใกล้กว่านี้เนาะแล้วก็แบบ
เออ
เออค่ะ แต่ก็ค่ะ
เออต้อง
ดีแล้ว
<laughs> แต่ก็ happy ค่ะ
ต้องปรับตัวอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ่ะทำถึง
ก็นี่ไงคะโดนบังคับให้พูดเสียงดังขึ้นนี่ก็คือแบบต้องทะลุแมสให้ได้ก็ค่ะ
ถามถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
วันเกิดเหรอคะ เออเหมือนผ่านไปนานแล้วเนอะมันทำหลายงาน
ไม่ได้เจอ
ก็ happy ค่ะวันเกิดก็ happy ค่ะ happy ทุกอย่างเลยยกเว้นเรื่องตัวเลข
ว้า
แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะพี่แอฟไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ โอ้อันนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดเลยค่ะขอบคุณ
เออเพราะว่าตัวเลข
ต้องการแค่นี้แหละไม่รุ่นนี้ไม่ต้องการอะไร
เออ
ตัวเลขขยับไปแต่หน้าเราก็เด็กลงเรื่อยๆนะ
แล้ว อ่ะหน้าเราอะไรนะ
เด็ก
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 ลง
ลง
อ๋อโอเคถ้าขยับลงโอเคค่ะ
ลง
เออ
ขอบคุณค่ะ
น้อง น้องปีเป็นไงบ้างคะมีอะไรพิเศษให้คุณแม่บ้างไหมคะ
ให้คุณแม่ไหมคะ
อ๋อปีใหม่เหรอคะก็เขาก็พิเศษให้ทุกปีอะค่ะก็จะแบบวาดรูปทำการ์ดอะไรแบบเนี้ยค่ะตามสไตล์เด็ก
เขาหวานขึ้นทุกปีไหมคะอวยพรคุณแม่หวานหวานขึ้นทุกปีไหมคะพี่แอฟ
ๆหวานค่ะหวานเขาก็จะแบบคือเขาเขามีหลายโหมดอะค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขี้อ้อนค่ะ
อย่างการ์ดนี่คือน้องปีปีนี้เขียนอะไรบ้างคะพี่พี่แอฟค่ะ
ปีนี้มีโชว์อะไรเป็นพิเศษ
ก็รักคุณแม่เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็จะแบบ เอ่อคือทุกคืนเขาก็จะแบบกราบคุณแม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าขอบคุณที่ที่แบบคุณแม่แบบดูแลเขาอย่างดีอะไรแบบเนี้ยค่ะคือแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ
เขามีโชว์พิเศษอะไรให้คุณแม่ไหมคะปีนี้เพราะปกติเขาชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ย
entertain ปกติเป็นสาย entertain อยู่แล้ว
เขาโชว์เป็นประจำวันอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับวันเกิดแอฟหรืออะไร
เออ <laughs>
ไม่ได้จัดชุดพิเศษเพื่อวันแม่
อ๋อไม่ค่ะ
ปีนี้ของขวัญเนืองแน่นมากๆเลยเหมือนกัน
เป็นหนึ่งแบบศิลปินเกาหลีเลยค่ะ
<laughs> นี่ จริงๆวันที่ถ่ายอะก็คือยังไม่ครบนะก็มีต่อต่อมาอีกอะไรเงี้ยคือคือแอฟว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้ไม่มีโอกาสออกไปเจอกันไงคะนึกออกไหมคะถ้าเกิดเป็นปกติก็อาจจะแบบเออเพื่อนๆพี่ๆก็พาไปทานข้าวอะไรเงี้ยคือเนื่องจากปีนี้ไม่ได้เจอใครเลยไม่มีโอกาสพบปะกันเลยทุกคนก็จะส่ง ส่งแบบของส่งดอกไม้อะไรเพื่อเพื่อแทนกัน
อืม
ได้อะไรเยอะสุดคะ
ค่ะ
ได้เป็นอะไรเยอะสุดคะของ
ก็ก็ดอกไม้กับเค้กเนี่ยแหละค่ะเยอะสุด
แต่หลายคนก็เซอร์ไพรส์เพราะว่ามีพี่สงกรานต์ส่งมาด้วย
อ๋อคุณสงกรานต์ก็ส่งเป็น คือก็อวยพรวันเกิดอะค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือปกติเขาก็คือส่งให้อยู่แล้วทุกปีป่ะคะ
อยู่แล้ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่า
เพิ่งมาปีนี้
ส่วน
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจอะเริ่มลืมแล้ว
พอปีนี้เห็นมีมานี่แอบแอบตกใจไหมคะหรือยังไงเอ๊ะช่อนี้ชื่อคุ้น
<laughs>
อ๋อไม่แล้วค่ะมันก็ก็ปกติค่ะก็วันเกิดก็
หลายคนก็มองว่าเป็นมิตรภาพที่ดีอะไรเงี้ยพี่แอฟ
อ๋อค่ะค่ะ ดีปกติ
บอกได้ไหมคะว่าเขาให้เป็นอะไร
อืม
อวยพรวันเกิดอวยพรวันเกิด
อ๋อไม่ได้มาเป็นชิ้น
อวยพรวันเกิดอืม
แต่ว่าวันวันเกิด
detail
วันเกิดปีนี้เหมือนทุกอย่างมันจะเหมือนสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นไหมคะพี่แอฟหมายความว่าในความรู้สึกเราอะค่ะพี่เหมือนแบบทั้งมิตรภาพเอยหรือคนรอบข้างเอยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเริ่มแบบว่าทุกอย่างมันดูไปทางในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
ไม่เพราะเพราะว่า
อืมยังไงอะค่ะไม่ไม่รู้สึกนะก็รู้สึกมันก็ดีตลอดอะค่ะ
เออ
ไม่หมายถึงว่าดีสำหรับแอฟนะคะ
อืม
ค่ะ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะเดี๋ยวความตั้งใจของพี่เปียปี
มีค่ะมีความตั้งใจแต่ยังไม่ได้ของขวัญนั้นค่ะ
อะไร
อยากได้วันหยุดค่ะก็คือว่าคุณเลขายังไม่อนุมัติสักทีค่ะ
เออ
ยังไม่มีวันหยุดเลยเหรอคะ
อันนี้ก็ซิบบอกพี่เปิ้ล
หันมองหน้าเลย
ทุกวันนี้คืองานทุกวันอ่ะพี่แอฟเจ็ดวันรวด
ไม่แหมมันก็มีหยุดบ้างค่ะแต่หมายถึงว่าเราอยากได้วันหยุดแบบจะได้ไปเที่ยวไหนไกลๆนานๆ
เออ
อยากไปเที่ยวไหนคะพี่แอฟ
อะไรแบบเนี้ยอยากพาลูก
เออแต่วางแผนยัง
โควิดโควิด
นี่มีเสียงมีเสียงข้างๆเลยนะพี่แอฟ
คือคืออยากอยากหยุดไปไหนยังไงคะพี่แอฟ
เออ
หยุดค่ะ
แพนอยากหยุดไปไหนยังไงคะ
เอาจริงๆค่ะไปไหนก็ได้เลยแต่ขอแบบหยุดอยู่เงียบๆสักพักเออหลายๆวันหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ยัง
สักอาทิตย์
ยังไม่อนุมัติก็เลยของขวัญนั้นยังไม่ได้เลย
อันนี้เป็นการแจ้งเรื่องให้ทราบหรือว่ายังไงคะพี่แอฟค่ะ
แกมขอร้องค่ะแจ้งให้ทราบแกมขอร้อง
เออ
แต่ว่ามันก็สนุกดีค่ะก็แต่ก็คิดว่าน่าจะเหมือนหลายๆคนช่วงสิ้นปีมันก็งานมันก็จะมาคือเนื่องจากที่ผ่านมานี้โควิดด้วยหลายๆงานมันก็ถูกเลื่อนมาชนๆกันอยู่ช่วงปลายปีอะค่ะ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่แบบอืม
นอกนอกจากตัวเองน่ารักแล้วล่าสุดพาน้องปีใหม่ไปอวยพรวันเกิดคุณปู่กงด้ว่ย
คุณปู
อ๋ออาเมื่อวานนี้เองค่ะ
ใช่หลายคนบอกว่าเออเป็นภาพที่แบบรอคอยแฟนๆรอคอยกันอะไรอย่างงี้ได้เห็นแบบได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะแต่จริงๆก็เป็นปกตินะคะก็ถ้ามีโอกาสสำคัญอะไรหรือวันเกิดหรือปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะพาเข้าไปค่ะ
เหมือนไม่ได้เจอกันนานทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะเจอกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อค่ะก็แต่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เจอกันนานนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากโควิดค่ะแล้วก็ซึ่งคุณปู่ท่านก็น่ารักมากท่านก็เข้าใจเพราะว่าคือปีใหม่เขาก็ยังเด็กเด็กเกินกว่าที่จะฉีดวัคซีนอะนะคะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนมีวัคซีนหมดยกเว้น
ปีใหม่
เว้นยกเว้นปีใหม่ใช่ไหมคะเราทำอะไรเราก็เลยต้อง save เขาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้คุณปู่ก็เหมือนโพสต์บ่นว่าอยากเจอหลานไม่เจอนานแล้วเอารูปเก่าๆมาลง
อ๋อแต่จริงๆเขาก็คุยกันตลอดนะคะก็แล้วเดี๋ยวสมัยนี้มันก็มีอะไรเขาก็เขาก็วิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเตรียมอะไรไปให้คุณปู่ไหมคะ
ไม่เตรียมการ์ดปีใหม่ทำการ์ดเหมือนวันเกิดแม่ <laughs> ก็
การเก่งทำการเก่ง
ก็ทำการ์ดแล้วก็แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีโชว์
เออ
ค่ะคือ
มี
มีโชว์อีกแล้ว
ยังจะมีโชว์อีกเหรอ
โชว์ เออ
คุณปู่ได้คุยอะไรกับกับคุณหลานเยอะไหมคะพี่แอฟ
เขาก็คุยกันเยอะตลอดอยู่แล้วค่ะเขาเขาปีใหม่เขาเวลาอยู่กับคุณปู่เขาก็จะแบบเขาก็จะ happy ลันลา
เป็นสีสันของบ้าน
อย่างวินาทีที่แบบว่าคุณปู่กับคุณหลานเจอกันนี่คือแบบไงคะวิ่งโผกอดกันเลยหรือยังไงคะพี่แอฟคะ
เขากรี๊ดกร๊าดกันเลยไหมคะอย่างนี้
คือยังไง คือเขาได้คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะ คุยกันทางวิดีโอคอลเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็ ก็ได้อัปเดตกันตลอด ไม่ใช่ว่าแบบเออไม่ได้เจอไม่รู้เรื่องราวกันเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบคิดถึงกันอะไรเยอะขนาดนั้น
ก็ก็คิดถึงค่ะ คิดถึงค่ะ
อืม
เราไม่ได้เจอเราก็ยังคิดถึงเลย
เออ
พี่แอฟค่ะเคลียร์อีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสเนาะคุณแม่
ยังไงคะคุณแม่
หนุ่มๆเป็นหนุ่มๆเป็นเด็กๆมาจีบคุณแม่
คุณแม่ยังไงคะ
ฮอตมากพี่แอฟค่ะ
สามสี่หนุ่มคือยังไงอะพี่แอฟ
คิดว่าไม่ได้ทำงานนานแล้วคิดว่าผ่านไปแล้วนะเรื่องนี้
เคลียร์เลยค่ะ
ยังค่ะ
<laughs> ไม่ลืมค่ะ
ยังค่ะ
เราออกมาตอนมันผ่านไปแล้วใช่ไหม
<laughs> เออ
เออ
ยังไงเคลียร์
จริงๆมีอืม
ยังไงมันมันมัน
เคลียร์ชัดๆตรงนี้เลยค่ะคุณแม่
อืมมันมีมูลไหมเอางี้ดีกว่าค่ะพี่แอฟค่ะ
เขา แต่รู้สึกว่าทุกคนก็พูดกันไปหมดแล้วแอฟก็เลยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องพูดอะไรเพราะทุกคนก็พูดไปหมดแล้วก็คือ
อืม อืม
มันก็ก็คือทุกคนก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของแอฟทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ
อืม อืม
ตอนแรกที่เห็นข่าวเลยแบบเปิดมาประมาณว่าแม่แอฟมีแฟนใหม่แล้วมีรักใหม่แล้วเราแอบตกใจไหมคะว่าเอ้ยฉันมีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนเด็ก
ขำๆมากกว่าค่ะค่ะแต่ก็แต่ก็งงว่ามันมาเริ่มมาได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็แต่มันก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าทุกคนก็เป็นก็เป็นเพื่อนเราหมดเลยค่ะ
อืม อืมเหมือนช่วงที่ผ่านมาแบบว่ามันมาเรื่อยๆเลยค่ะพี่แอฟค่ะตกใจไหมคะแบบว่าพอคนนี้ปุ๊บอ่ะมันมามีข่าวอีกคนหนึ่งแล้วก็มามีอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็เลยดูอยู่ว่าจะคบเพื่อนทุกคนเลยไหม <laughs> ก็คือแต่อย่างน้อยก็คือเป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วคุยกันอยู่แล้วมันก็เลยก็ก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ไม่สบายใจอะค่ะ
เออ
แต่ว่าใน
ส่วนใหญ่เป็นเด็กน้อยด้วยอะสิเขาก็เลยอิจฉาแม่กันน่ะ
อืม
บางคนเอาจริงๆก็เพิ่งมารู้จากในข่าวว่าเด็กกว่าเหรออย่างทีมแอฟก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขาเด็กกว่า
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับประเด็นเด็กไม่เด็กอะค่ะ
มีโอกาสได้แบบพูดคุยกันไหมคะกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะกับเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
ได้คุยกับน้องๆเพื่อน
คุยค่ะแต่ไม่ได้คุยเรื่องนี้อะค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ใน
เพราะว่าเหมือน คือเราก็ทุกคนก็เหมือนทุกคนก็มีโอกาสพูดไปหมดแล้วเราก็ไม่ได้มี เราก็ไม่ได้มีคำถามอะไรเรื่องนั้นต่อเราก็ไม่ได้คุยกันประเด็นนั้นก็คุยเรื่องอื่นๆปกติค่ะ
อืม
แต่กระแสมาแรงจะเชียร์กับคุณคิมเยอะมากเลยนะคะแม่แอฟเห็นไหมเอ่ย
มีหลายแบบมีมีหลายหลายแบบหลายกระแสค่ะ <chuckles>
ๆก็คือหลักๆก็คืออยากให้แม่แอฟมีแฟนค่ะ
เออ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะอยากมีก็ช่วยหาให้ด้วยค่ะ
เอออันจริงๆแสดงว่าตอนนี้เปิดใจเปิดใจใช่ไหมคะพี่แอฟถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมาศึกษากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแอฟรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะมาก็มาเองค่ะ
อืม
ความรู้สึกเราอยากอยากจะมีคนเคียงข้างอีกสักครั้ง
อืม
ยังไงก็ได้อย่างที่บอกคือแล้วแต่จังหวะโอกาสมากกว่าค่ะ
อืม มีมีโอกาสได้คุยกับน้องปีไหมคะว่าเออน้องปีเขาโอเคไหมหรือเชียร์ให้คุณแม่มีไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
อ๋อปีเขาเชียร์หมดแล้วค่ะ
เขาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
<chuckles>
เออ
ค่ะ
เขาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ไม่รู้ไม่เคยถาม <chuckles>
เออ แต่เขาก็จะแบบว่าคุณแม่มีแฟนสักทีอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างใช่ไหมคะพี่แอฟ
โอ้เขาข้ามไปรุ่นมีน้องเลยค่ะเขาข้าม
จริงเหรอ
เขาข้ามไป step มีน้องเลยค่ะ
ยังไง อันนี้คือน้องปีคือกลัว
เออ
แต่เลยบอกว่า
แม่เหงาหรือว่าเออ
เออลูกใจเย็นๆลูกไม่
เออ
เอาแค่แค่ step มีแฟนก่อนก็พอ
คือเขาอยากมีน้อง
เขาอยากมีน้อง
ใช่ค่ะแต่ก็บอกเขาแล้วค่ะว่าคงไม่มีอะค่ะ <chuckles> ค่ะ
หรือว่าเขาอยากให้แม่มีคนมาดูแล
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ส่วนตัวเราอยากมีไหมพี่แอฟว่าแบบ
อืม
เอ๊ะมันอาจจะอีกสักครั้งนึงหรืออะไร
อ๋ออีกหลายๆครั้งก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แม่ถามตรงๆเลยคนที่เป็นข่าวด้วยตอนนี้คนไหนพอจะมีสิทธิ์ลุ้นไหมคะ
อืม
ลุ้นลุ้นอะไรอะค่ะคือเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเป็นเพื่อนที่ ที่เขาเรียกอะไรอะก็คือดีต่อกันทุกคนน่ารักกับแอฟมากๆทุกคนเลยค่ะ
อืม
สมมุติถ้าเกิดทุกคนเหล่านั้น
อืม
บางคนเขาอาจจะอยากขยับสถานะแต่แม่แม่จะเปิดให้สักเขาบ้างไหมอะไรอย่างนี้นี่ก็ชงนะ
เออ
ว่าเหมือนเป็นตนเอง
นี่ก็ชงไปเลย
อย่าสิเดี๋ยวเขาก็เกรงพอดี
เออ
เราก็แบบ
อ่าฮะ
ปกติ
แต่ว่าถ้าหนึ่งหนึ่งในคนที่เป็นข่าวเนี่ยเขาอยากอยากจะเดินหน้าจีบเราหรือเอาตรงๆเขาอยากจีบเราเนี่ยพี่แอฟพี่แอฟติดไหมคะ
แม่ติดไหม
น้องตีน้องตีอ่ะ
ชงไปเรื่อย แม่ใส่หัว
คือตอนนี้ทุกคนคือเพื่อนค่ะคือเพื่อนที่น่ารักแล้วก็แบบ
เออ
คือมีอะไรก็ปรึกษาได้คุยได้แล้วก็รู้สึกแบบสบายใจแม้กระทั่งมีประเด็นอะไรพวกนี้เข้ามาก็
อืม
ก็คุยได้
ก็สบายใจที่จะคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แม่ไม่ติดเรื่องอายุใช่ไหมค
อืมเรื่องวัย
ไม่ติดไม่ติด
ะ
เด็กก็ได้ใช่ไหมคะแม่
เออ
หมายถึงไม่ติดเลยค่ะ
เออ
ใช่วัยไหนก็ได้เพศไหนก็ได้ค่ะไม่
เออ เคยมีแบบหมอดูหมอดูทักไหมคะว่าเออเนื้อคู่คนใหม่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบเด็กอายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟค่ะ
ไม่ค่อยได้ดูอะค่ะกลัวคำตอบ
ไม่ค่อยดูดวงนะแม่ <laughs>
ไม่ค่อยได้ดู
เออแต่อายุไม่เป็นอุปสรรคถ้าสมมติว่าจะแบบคบหาดูใจกันเนอะพี่แอฟ
อ๋อไม่ค่ะโอ้รุ่นนี้แล้วอะ
อืม
<chuckles> ไม่
เออ
ขอให้มาเถอะ
ไม่ไม่ค่อยมีข้อจำกัด
ชอบแม่
สเปคเยอะไหมคะพี่แอฟค่ะ
ไม่มีอะค่ะเดิมก็ไม่เคยมีค่ะ
อืม
เราโตเราก็ยิ่งไม่กล้ามีเลยค่ะก็รู้สึกว่าถ้ามันดีเราด้วยแบบประสบการณ์อะไรที่ผ่านมาเราก็คงรู้สึกได้เองว่า ว่ามันดีอะค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องให้ปีใหม่บอกว่าผ่านก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ปีใหม่ผ่านทุกคน
น่าน่าจะผ่านทุกคน <chuckles>
เชียร์ทุกคนเลย
คือยังไงอะคะสำหรับสำหรับ สำหรับปีใหม่คือสำหรับเด็กเขาก็อาจจะไม่ได้แบบมองไปขนาดนั้นว่าคือแฟนจะต้องแต่งงานหรืออะไรเขาแค่ เขาคงเป็นมุมอยากแค่อยากให้แม่มีเพื่อนอยากให้แม่แบบ happy สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ แต่ก็บอกลูกว่าทุกวันนี้แม่ก็สดชื่นจะแย่อยู่แล้วลูก <chuckles> อยู่กับลูกคือมันมันคือมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะทุกวันอยู่แล้วอะไรอะค่ะ
อืม
โอเคไหมโอเคไหม
เอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะพี่แอฟค่ะ
แม่
ค่ะ
อินเสิร์ต